สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อุ๋งอิ๋งตลาดแตกครับวันนี้ ครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ มื้อนี้ มื้อนี้หยุดครับพี่น้องอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงหยุดครับวันตอนเย็นน้องก็ไปเดินตลาดนัดที่ กับแม่หน่อยครับ ตลาดนัดยุคแถวบ้านที่ลาน้อยนั่นแหละครับอ่าไปเจอพ่อไก่ครับ อ่าพ่อไก่นี่ก็เป็นคนที่ชักชวนให้น้องอิงไปร้องเพลงตามตลาดนัดครับ เนาะเป็นคน เปิดทางให้อ่า ให้น้องอิงได้ฝึกฝน ร้องเพลง เพื่อสะสมประสบการณ์นะครับอ่า แถวบ้านน้องอิงกับแถวอำเภอพายุแถวอำเภอเมืองเนาะ ครับ น้องสิไป พ่อไก่สิผ้าพ่อไก่ก็สิไปตั้ง อ่า เครื่องเสียงไว้ทาแล้วก็ตอนเย็นก็น้องอิงก็ไปร้องเพลงช่วยครับ อ่า พ่อไก่ นักร้องเสียงขัดนะอ่าสมบัติเศรษฐศิลป์เมื่อนี้น้องอิงไปเดินตลาดกับไปพ่อพ่อไก่ก็เลยร้องเพลง อ่าซอยครับพ่อไก่ครับ ตลาดแตกเลยพี่น้องอ่านี่ครับผมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> นี่ครับนั่น น้องอิงครับยืนร้องเพลงกับพ่อไก่ครับผมนั่น อ่า <laughs> น่ารักมากครับน้องอิงครับอ่า เป็นเด็กที่แบบว่า อ่อนน้อมถ่อมตนครับ ถึงแม้ว่าน้องที่มีเงินหลาย เนาะน้องมีบ้านมีรถอ่า ก็ยังใช้ชีวิต เหมือนเดิมครับ ก็ยังเดินตลาดนัดเนาะ ถนนคนเดินซื้อของแบบใช้แบบ เอ่อ ราคาถูกๆกับพี่น้องนี่ว่านี่อ่าบ่ได้ใช้ชีวิตแบบโก้หรูคือ อ่าศิลปินนักร้องอ่าคนที่มีชื่อเสียงแล้วเนาะเขาบ่มาเดินห้างวันนี้เลยพี่น้อง เขาบ่มาย่างให้เจ้าของเจ้าพวกเจ้ามาถ่ายรูปเล่นเนี่ยครับนะ ถ้าเป็นดารานักร้องเนาะ มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศนี่ครับ แต่น้องอิงเนี่ยเป็นเด็กที่ ไม่ลืมรากเหง้าเนาะ น้องเคยลำบากมาก่อนครับ เนี่ย น้องอิงเคยลำบากมาก่อนครับรู้ว่าความลำบากมันเป็นยังไงเนาะ ถึงแม้ว่าน้องมีเงินหลายน้องก็ก็ยังใช้ชีวิตปกติครับ อ่าไม่ฟุ่มเฟือยใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย หาซื้อกับข้าวตามตลาดนัดซื้อเสื้อผ้า สามตัวร้อยมาใส่เห็นไหมครับนี่ น้องอิงครับ อ่า บ่แม่น เฮาย่องหรือว่าเฮานั่นเนี่ยพี่น้อง นี่พี่น้องเมืองครับนี่ น้องอิงก็ปฏิบัติตัวอย่างนี้จริงๆครับนี่อ่า อ่า บ่ได้อวยบ่ได้หยังครับผมนี่น้องอิงครับทำตัวแบบนี้จริงๆครับนี่ อ่าเดินตามเดินตลาดนัดซื้อเสื้อผ้าตัวละร้อย ใส่อ่า เห็นไหมครับอ่า แล้วก็น้องก็บ่ถือตนถือโตนะผู้ใดมาขอถ่ายรูปก็ถ่ายนะเบิดพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ มาขอจับมือหมานเนาะขอถ่ายรูป <laughs> น่ารักมากครับน้องอิงนะครับนี่เห็นไหมนี่ น่ารักจริงๆครับน้องอิง <laughs> เห็นไหมอ่า มีใครถ่ายรูปก็ถ่ายครับน้องอิงครับอ่า เป็นเด็กที่ไม่ถือเนื้อถือตัวเนาะ มีอ่อนน้อมถ่อมตน อ่า นี่ครับ แล้วก็ประหยัดมัธยัสถ์อ่าไม่ฟุ่มเฟือย น้อง ได้เงินมาเนาะน้องก็เอาไปทำบุญครับ อ่าส่วนหนึ่งก็ทำบุญส่วนหนึ่งก็ เก็บไว้อ่าเก็บไว้ใช้เนาะ โอ้เป็นเด็กน้อยที่หัวจะควมแห้งพี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ อ่า อายุสิบเก้าปีเนาะ น้องก็ไปร้องเพลงกับอ่าตามตลาดนัดเนาะ ไปเดินตามไปเดินตลาดนัดอ่าร้องเพลงตามรถแห่แน่ตามหมอลำซิ่งแน่ เสร็จแล้วก็เมื่อนั้นก็ไปพ่อพ่อไก่ครับพ่อไก่ร้องเพลงนี่จะเปิดหมวกร้องเพลงอยู่ตามตลาดนัดแหละ น้องอิงเห็นก็เลยเลียต้นนะเลียต้นก็เลยไปร้องซอยพ่อไก่มื่อนั้นครับอ่า บัดนี้ปรากฏว่าคนมา ให้รางวัลหลายแห้งพี่น้องเมื่อนั้น ครับแล้วก็น้องอิงก็บ่เอาหรอกก็ยกให้พ่อไก่ไปเลยครับ แล้วก็เมื่อหลังมา พ่อไก่ก็เลยขอเบอร์โทรไว้ครับแล้วก็โทรมาถามน้องอิงเวลาไปพ่อไก่ไปร้องเพลงตามตลาดนัดเนาะ ไปเมืองหันเมืองนี้ครับแถวแถวอำเภอเมืองแถวแถวอำเภอพะยุ ครับแถวคูคันแถวเนี่ยแถว จังหวัดศรีสะเกษเท่านี้นะครับ พ่อไก่ก็ดีไปตั้งเครื่องเสียงไว้ทาแล้วก็โทรมาบอกน้องอิงว่าเออตั้งมาทาเด้ออยู่เมืองหันเมืองนี้อ่ะพ่อเอกก็เป็นคน พาไปครับบัดนี้ ไปส่ง พาน้องอิงไปร้องเพลงนะเพื่อฝึกฝนเนาะ พ่อไก่เนี่ยถือว่าเป็นคนแรกนะครับเป็นอ่าครูคนแรกก็ว่าได้ เนาะ ที่ ให้น้องอิงเนี่ยไปได้ฝึกฝนประสบการณ์เนาะฝึกประสบการณ์เพื่อจะ ให้เจ้าของได้เก่งขึ้นนะอ่า ครับ ถือว่า พ่อไก่นี่ถือว่าเป็นถือว่าดีมากๆนะครับอ่า นักร้องเสียงขัดสมบัติเศรษฐศิลป์ อ่าพ่อไก่ เราก็ยังเดิน ขี่รถอ่าซาเล้งเน่านะครับอ่าไปร้องเพลงตามตลาดนัดบางหันบางนี้อยู่ ซุมือแล้วครับอ่า น้องอุ๋งอิง นี่ครับ น้องอิงโอ้ยบึงมาท่านครับ <laughs> นี่ น้องน่ารักมากครับน้องอิงนี่นี่ ตัวนี้คือป้าของ น้อง อ่าน้องอิงครับนี่ หลังจากนั้นน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้เข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยครับอ่าเนาะ หลังจากที่ อ่าน้องอุ๋งอิ๋งครับได้ทักเฟซ บอสโจนะครับอ่า เพื่อจะมาสมัครเป็นนักร้องครับเป็นศิลปินเนาะ หลังจากที่พ่อโจได้ไป พบข้อความครับของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะที่ทักมาสมัครครับ เพิ่นก็เลยตอบรับแล้วก็นัดให้น้องอุ๋งอิ๋งไปพบ หลังเวทีครับ อ่า ตอนที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมาแสดงที่จังหวัดศรีสะเกษเนาะ ครับแปลกมากนะครับพี่น้องเนาะหลังจากที่น้องอิง เดินเข้ามาในหลังเวทีวันนั้นครับ ปรากฏว่าคลิปนั่นวันเดียว มื้อเดียวพี่น้องคลิปที่น้องอิงมาสมัครหลังฮ้านเนาะวันเดียวครับ ปรากฏว่า คนเข้าไปเบิ่งแปดแสน กว่าวิวพี่น้อง นักร้องมาออดิชั่นนะครับพี่น้องบ่แม่นนักร้องมีชื่อเสียงเลยพี่น้องน้องอิงยังบ่มีผู้ใดรู้จักเลยตอนนั้นครับ แต่ว่าคนเข้าไปเบิ่งหลายแฮงนะ แปดแสนกว่าวิวเนาะบอสโจจนตกใจเลยพี่น้องเอา บอสโจเพิ่นก็ได้อัพคลิปลงไปครับนะ ปล่อยคลิปลงไปภายในคืนเดียวพี่น้อง ตื่นมาเช้ามาคนเบิ่งแปดแสนวิว จนบอสโจทนบ่ไหวครับเป็นทนบ่ไหวเลยต้อง ต้องไปคว้าตัวโทรหาน้องอิงทันทีเลยครับตอนเช้าเนาะ โทรหาน้องอิงเพื่อจะอ่าติดต่อเข้ามาอยู่ในวงทันทีเลยอ่าติดต่อทนายเอเลย อ่า ให้รับมาอยู่ในสังกัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงทันทีครับ อ่าเพราะว่าเห็น เห็นกระแสตอบรับเนาะ เอฟ ซี ตอบรับ อย่างดีเลย ผู้ใดก็บอกว่าให้รับให้รับให้รับนะ ตั้งแต่วันแรกวันนั้นแหละน้องอิงก็ดังเปรี้ยงป้าง แล้วก็วันแรกที่น้องขึ้นเวทีครับเนาะ ก็ได้มาไล่ตั้งเจ็ดแปดพันพี่น้องอ่าซึ่งในอดีตเนาะ ในอดีตที่ผ่านมายังไม่พอได้เฮ็ดได้เลยพี่น้องอ่า นักร้องที่ว่า มาออดิชั่นแล้วก็ขึ้นร้องเพลงวันแรกเนาะ แล้วได้มาลัยเจ็ดแปดพันเนี่ยครับ ได้ติปมือไหม พี่น้องไม่แม่นมาไล่หรอกติปมือเจ็ดแปดพันนะ บ่แม่นนักร้องดังเลยพี่น้องอ่าน้องขึ้นร้องวันแรกนะ แปลกว่าพี่น้องพี่น้องเป็นตะเงิดบ่ <laughs> เออน้องอิงนี่ไม่ธรรมดาจริงนะผมผมว่าน้องอิงนี่ไม่ธรรมดาครับ ถ้าใครคิดดีทำดีกับนางเนี่ยส่วนมากก็จะ ปังก็จะรุ่งนะ เจริญรุ่งเรือง แปลกมากนะ พี่น้องสังเกตเบิ่งหลายๆท่านเนาะคนที่อยู่รอบข้างนาง รอบข้างนะบ่ว่าจะเป็นพ่อฮักแม่ฮักเนาะหลายๆท่านเนาะ ครับ มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ อ่ามีชีวิตที่ดีขึ้น อ่าเงินทองบ่ขาดมือนะพี่น้องอ่าให้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศเลยพี่น้องอ่าเนาะ จากเมื่อก่อนนี่ อยู่ระดับล่างๆนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอ่า งานก็มีบ่เท่าไหร่เองพี่น้องอ่า แต่เดี๋ยวนี้ครับ หลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาเนาะ งาน คันแม่นบ่เดินทางบ่พี่น้องคันแม่นเพิ่นรับบอโจเพิ่นรับบ่มีซุมื้อพี่น้องอ่า แต่ว่าบางที่มันเดินทางไกลก็เลยต้องพักอ่าพักครับเพื่อจะเดินทางเนาะอย่างเช่นเดินทางจากอีสานไปกรุงเทพสิมันเดินทางทั้งวันพี่น้องอ่าแต่ว่าบอโจเพิ่นบ่รับเพราะว่าเพิ่นต้อง ต้องเดินทางอ่าเดินทางจากกรุงเทพมาอีสานเนี่ยจากอีสานไปกรุงเทพเนาะ แบบนี้ครับ แต่ว่างานนี่ถือว่าแน่นเอียดอ่าสองร้อยกว่างาน แต่ละปีแต่ละปีเนาะ โอ้สุดยอดแฮงอ่าถือว่าตอนนี้ถือว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ถือว่า ถือว่ามายืนอยู่แถวหน้าของประเทศไทยแหละพี่น้องนะเนาะ อ่าในวงการหมอลำนี่ถือว่าบ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง คลิปนี้ก็ ฝากไว้สักนิดครับผมอ่าก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามา กดไลค์เข้ามาติดตามเข้ามารับชมเนาะ อ่าขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำร่ำรวยๆอ่าถูกหวยรวยเบอร์ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ